น้องชายอีกคนนึงเลยครับ คุณแนสครับ
ครับ
ซี อี โอ แนสครับ ดูบอลกับแนสครับ หลังจากที่วันนั้นคุณเห็น
ครับผม
แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยิงโป้งโป้งขึ้นนำแมนซิตี้ในครึ่งแรก
อือ
สอง เม็ดเลยครับ โอ้โหแล้วก็จบด้วยการคว้าแชมป์อะครับ
อือฮึ ครับ
ประโยคแรกที่คุณพูดหลังจบเกมคุณพูดว่าอะไรครับคุณแนส
ครับ
ก็แชมป์โว้ยไง แชมป์โว้ย
อืม
อุ๊ย
เออ ก็แชมป์โว้ย ก็เป็นแชมป์อะ
อืม
ก็เป็นแชมป์ ก็ ก็เลยแชมป์โว้ย
แชมป์โว้ย
เออ
โอเค
พวกเราคือแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดโว้ย ก็พวกเราคือแมนเชส ผมเป็นแฟนแมนยูไนเต็ด แชมป์โว้ยก็เป็นแชมป์
อืม
ก็แค่นั้น
อา
ก็เป็นแชมป์
ประมาณนี้
แชมป์ อืม ใช่ ครับ
จบสั้นๆเลย แค่นี้ความรู้สึก
ก็ ก็ ก็เป็นแชมป์อะครับ ก็ฉลองแชมป์ ฉลองแชมป์ดู ดู ดูภาพ ดูโน่น ดูนี่
อืม
ดูความ เอ่อ กลมเกลียวของทุกคน ดูความรื่นเริงของนักเตะในทีม ปลดปล่อยปลดแอกที่เหนื่อยกันมาแฮปปีมีความสุข
ครับ
แล้วก็แวบไปดูน้องชายผมนิดหนึ่ง ภูมิใจกับน้องมัน
เออ
อืม
ทำงานเหนื่อยยาก ทำช่งทำช่องคนดูเป็นหมื่น ผมก็ดีใจ
อืม
เออ
อืม ครับ
อาเมียครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ไม่ต้องฝากหรอก
ครับ
แม่ง แม่งดังอยู่แล้ว
เฮ้ย
เอ่อ ไม่เห็นมานานแล้วภูมิใจ อันนี้พูดในมุมแฟนยูไนเต็ดแล้วกัน
ครับ
คือที่ผ่านมาเนี่ย แมนยูไนเต็ดครอง Social มาตลอดนะครับ แต่มันจะเป็นการครองในลักษณะคอนเทนต์
อา
เป็นตัวตลกนะครับ Save Ten Hag อะไรอย่างเงี้ย ผลงานแย่ Save Ten Hag นักเตะคนนี้คนนั้นพลาด นักเตะคนนี้ทะเลาะกัน นักเตะคนนี้มีปัญหา นักเตะคนนี้นอกสนามอย่างงู้น อย่างงี้ อย่างงั้น เราก็ได้แต่เฝ้ามองนะครับ
<clears throat>
เห็นทีมอื่นเขาผลงานดี เขาเฮ เขาไปรวมกลุ่มก้อนแฟนบอลไปเชียร์กัน เขาถ่ายร่งถ่ายรูปชนะกัน ก็เห็นอยู่ อ่า ตอน เอ่อ เขาเรียกว่าไง ลิเวอร์พูลได้แชมป์คาราบาว อำลาเยอร์เก้น คล็อปป์ คือเราเห็นแบบสิ่งเหล่าเนี้ย โมมงโมเมนต์ เพียงแต่ว่ามันจะมีเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ ที่แบบ เฮ้ย อ่ะ เปิดเข้าไปในแอปสีดำนะ ต้องพูดอย่างงี้ใช่ไหม สมัยนี้นะ เปิดเข้าไปในแอปสีดำ
อืม
แม่งมีแต่เพลง Glory Glory Man United เว้ย คนก็ทำ cover กันนะ แล้วก็แบบเดินโน่นเดินนี่ เป็นไฮลงไฮไลท์ต่างๆ ไปเดินห้างครับ คุณเชื่อไหมสมัยก่อนเนี่ยนะ เดินห้างไป Standard Chartered Carlsberg ฝนเข้าใจป่ะ เต็มไปหมดเลย เสื้อลิเวอร์พูลเต็มห้างเลย เหลือเสื้อยูไนเต็ดนี่คือแบบผมดีใจมาก วันอาทิตย์ผมแบบเดินไป เอ่อ ไม่ได้มีโอกาสไปไหนมากนะ แต่เห็นเพื่อนๆที่ไปห้างกัน โอ้โห แบบมันเป็นภาพที่แม่งคือแบบเวลาของเราอะ เราต้องมีช่วงเวลาแบบนี้มั่งสิวะที่แบบ เออ ภูมิใจใน ใน ในความเป็นทีมแล้ว เออ ออกไปแสดงพลังว่า ว่า เออ พวกเราเชียร์ทีมนี้เพราะอะไร ภูมิ ภูมิใจกับการเชียร์ทีมนี้ นี่คือ นี่คือความรู้สึกที่ ที่ผมมีความสุขที่ ที่ได้เห็นว่า เออ ทุกคนแบบใส่เสื้อตัวเนี้ย แล้วก็รู้สึกคุณ คุณพร้อมจะออกไปแสดงตัวตน ว่าคุณไม่ทิ้งทีม คุณภูมิใจกับสิ่งที่คุณรักแล้วก็ศรัทธามาตลอด อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดนะ ส่วนไอ้การฉลองชงฉลองแชมป์ต่างๆ มันก็ มันก็เป็นภาพแห่งความสุขที่ คุณเก็บไว้ดูเมื่อไหร่ก็ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ขณะเดียวกันมันก็นั่นแหละนะครับ มันคือ มันคือโมเมนต์นะครับ แต่มันก็ต้อง move on วันนี้วันจันทร์แล้วพี่โฟนาม วันนี้วันจันทร์แล้ว มันเป็นเรื่องราวต่อไปแล้วนะครับ
อืม อืม
ซึ่งก็ต้องไปตามกันต่อ ค่อยว่ากัน อืม
โอเค ประมาณนี้นะของคุณแนทนะ ส่วนของผมก็ใช้คำว่าโคตรดีใจ
ครับผม
โคตรดีใจนะครับ
อืม
แล้วก็ ก็เป็นหนึ่งในแชมป์ที่นับตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันวางมือมาครับ ผมก็บอกว่าเนี่ยแชมป์ที่ ที่น่าจะดูแบบเท่ที่สุดอีกหนึ่งครั้งเลยนะ เพราะว่าไอปีที่คว้าแชมป์ยูโรป้าในยุคมูรินโญ่ครับ ตอนนั้นนี่ก็ชนะ อาแจ็กซ์ ผมก็มองว่าแมนยูมันก็ดูเหนือกว่าคู่แข่งอะเนาะในรอบชิง คว้าแชมป์เอฟเอคัพในปีหลุยส์ฟานกัลก็ตอนนั้นก็แม่งเจอคริสตัลพาเลซ แมนยูมันก็เหนือกว่า หรือ หรือล่าสุดคาราบาวครับที่เราคว้าแชมป์อะครับ เราก็ชนะนิวคาสเซิล ซึ่งมันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าเหมือนมันนอนมาครับในเกมรอบชิงอะครับ แต่รอบเนี้ยผลงานแม่งก็แย่ฤดูกาลนี้จบอันดับแปด ลูกได้เสียเป็นลบ โอ้โห แพ้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกในประวัติการณ์ คือมันไม่มีเหลี่ยมไหนที่แมนยูมันจะสามารถชนะแมนซิตี้ได้เลยนะ ถ้าเกิดดูจากทุกสิ่งทุกอย่างครับ มันก็จะมีเหลี่ยมเดียวแหละครับ ก็อย่างที่ผมบอกตอนก่อนต้นเกมก็คือความไม่แน่นอนของเอริกเทนฮากครับ มันจับทางไม่ได้ว่าฤดูกาลนี้เกมไหนจะเก่ง เกมไหนจะไม่เก่ง แต่สุดท้าย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เรา เรามีหวังนะครับ มันก็สามารถแบบว่าเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมาได้ ชนะแมนซิตี้ ซึ่งณชั่วโมงนี้ครับ ผมยกให้แมนซิตี้คือทีมหมายเลขหนึ่งของโลก เทียบเท่ากับเรอัลมาดริดนะ ผมก็เชื่อแฟนบอลทุกคนก็คิดแบบนี้เหมือนกันนะ อาจจะมีแตกความเห็นกันบ้างแหละ แต่ผมว่าโดยส่วนใหญ่ให้นึกถึงทีมเบอร์หนึ่งของโลกแน่นอน ไม่มาดริดก็ อ่า แมนซิตี้ ส่วนทีมอื่นผมก็ว่าก็อาจจะยังไม่เทียบเท่าสองทีมนี้ครับ แล้วเราชนะทีมหมายเลขหนึ่งของโลกอะครับ ชนะทีมหมายเลขหนึ่งของโลก แล้วโอ้โหแบบตื่นมาตอนเช้านะครับ ฤดูกาลเนี้ยไม่มีเลยที่เกมไหนที่แบบรู้สึกว่าตื่นมาตอนเช้า แล้วอยากจะใส่เสื้อแมนยูแม่งอยากจะไปเดินไปโน่นไปนั่นไปนี่ แล้วก็ตื่นขึ้นมาสิ่งแรกที่ทำคือจับโทรศัพท์ขึ้นมาก่อน แล้วก็ดูไฮไลท์ย้อนหลัง ดูภาพเหมือนที่อาร์มบอกครับ ภาพ อ่า คนฉลองแชมป์ ภาพพี่อ้นไปฉลองแชมป์กับ เอ็น อาร์ ไปดูภาพน้องใบเฟิร์นสะดุดล้มหน้าแมคโดนัลด์แล้วบอกว่าเป็นอะไรเหรอ อ๋อ เป็นแชมป์ค่ะ หรือแม้กระทั่งดูคลิปคุณแนท ถึง ซึ่งผมขั้นตัดคลิปไอ้แนทนะครับ มาลงในช่องผม เพราะผมชอบอารมณ์แบบเนี้ย อารมณ์ที่มันระเบิดออกมาโดยที่แบบว่า เอ่อ ไม่ได้คิด ไม่ได้คิดแบบมันระเบิดออกมาแบบ <tsk> จากใจจริงๆอะครับ หรือแม้กระทั่งภาพที่อาร์ม เย้ แบบในไลฟ์คนดู หมื่นห้าพัน แต่ที่สุดสำหรับผมจริงๆนะ สุดแม่งสุดเหี้ยๆเลยนะ พี่จอม
อืม
โชว์ตูด โอ้โห แบบ นี่มันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่านี่คือแม่ง นี่มันคือพี่เสกในวงการ ในวงการฟุตบอล นี่คือ King of Rock and Roll ครับ
ตำนาน ครับ พี่ พี่จอมคือตำนาน
ผมมันจะเป็น Rock and Roll นะ แต่พี่จอมนี่คือแม่ง number one หมายเลขหนึ่งที่แบบ เชี่ยแม่งนี่คือสุดจริง ยอมรับเลยว่าไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว
สุดๆตำนานตำนานตำนาน ตำนาน
ตำนานตำนาน
คุณก็คุณก็โชว์บ้างสิ คุณก็โชว์บ้าง ก็พี่จอมเขาทางหนึ่งแล้ว พี่ก็อีกทางหนึ่งโชว์เลย
ไม่ว่าจะหันไปทางไหน ไม่ว่าจะทำอะไร ไม่ว่าจะเห็นโพสต์ไหน มันมีความสุขไปหมดเลยครับ ไม่คิดว่าฤดูกาลนี้ เราจะได้เห็นภาพแบบเนี้ย ถือว่าเป็นฤดูกาลที่โอเคละครับ มันอาจจะขมขื่นมา แปด เดือนเต็มๆ ขมขื่นมาแบบ เชื่อฤดูกาลนี้มัน มัน มัน มันไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ไม่มีอะไรดีเลยครับ แต่สุดท้ายตอนจบมัน happy ending ว่ะ มันเป็นถ้วยที่แม่ง ผมว่ามันถ้วยเป็นถ้วยที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็มันเหมือนแบบอารมณ์แบบผมดีใจพอๆกับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเลยนะ กับการคว้าถ้วยนี้ครับ ชนะแมนซิตี้ ชนะทีมหมายเลขหนึ่งของโลก โอ้โห แบบมัน มันยิ่งใหญ่มากจริงๆสำหรับผมนะครับ ก็ ก็โอเค ดีใจ ดีใจมากๆสำหรับการคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพในครั้งนี้นะครับ